สำหรับทีมนี้นะคะสาวงามหนุ่มหล่อทั้งหลายนะคะนะคะพี่น้องมวลชนชาวสุไหงโกลกของเราที่จะมาร่วม กับข้าวอร่อยไหมคะ อร่อยนะคะมีผัดไม่อร่อยเหรอคะ ขอบคุณค่ะ ใจอะค่ะอะไรอร่อยมากที่สุด อร่อยนะคะจะรับอะไรเพิ่มไหมคะ ตอนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราได้มาใกล้ เราเตรียมไว้สามร้อยใบนะคะหมดเกลี้ยงแล้วแล้วก็
ไร ไม่ดัง แต่เราก็ยังภูมิใจ
บรรยากาศกันนะคะว่าคุณตันมาที่สุไหงโกลกของเราแล้วบรรยากาศ
สิ่งร้ายๆหมดสิ้นไป คนรักใคร
ค่ะเนื่องวันคล้ายนะคะวันเกิดคุณตันที่จะถึงในเร็วๆนี้นะคะรู้สึกที่ดีขอให้ท่านได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะแล้วก็เป็นขวัญกำลังใจการพัฒนาประเทศชาติต่อไปค่ะใช่ ใช่ ใช่ โอกาสนี้นะคะเดี๋ยวจะให้คุณท่านได้พบปะกับเราเนื่องจากว่าท่านจะต้อง
โกลกรักชาติทุกท่านได้แต่ตันแค่ขอบอกจากใจว่าทุกครั้งที่ตันลงมาที่โกลกนะคะตันก็ได้รับเหมือนกับความต้อนรับที่อบอุ่นและเป็นกันเอง ขอบคุณที่ท่านคอยสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กับนักการเมืองรุ่นใหม่อย่างตันถูกต้องสิ่งทุกคนต้องการนะคะและเราก็จะทำหน้าที่ตรงนั้นอย่างเต็มที่และเมื่อไหร่วันนั้นที่การเมืองกลับมาสู่สภาวะปกติเองพวกเรา
ไม่ได้ก็ต้องมอบกับนายกทุกคนตบมือคุณท่านหน่อยนะคะ คุณท่านจะก่อนจะเดินทางมีอะไรพูดหน่อยไหมคะ
ก็เอิ่มขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตบมือนะคะคุณท่านต้องเดินทางขึ้นตอนนี้ฮอกำลังหมุนแล้วค่ะที่สนามนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้น้องตันดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ยังมีบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งนะคะที่ท่านได้ร่วมกับ
แล้วก็จะทำทุกอย่างอย่างตรงใจนะคะ เป็นกฤตากรนะคะ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็ตกใจเพิ่งเข้ามานั่งนะ
ค่ะ นั่งแล้วก็ได้เลย ก้าวขาท่า
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ เริ่มต้นจริงๆก็เวทีสามเสนก่อนนะครับ เวทีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เวทีกระทรวงการคลังใครเคยไปเยี่ยมบ้างนะฮะกระทรวงเวทีราชประสงค์ เวทีอโศกนี่อยู่ทุกวัน เวทีสวนลุมนะฮะอยู่ทุกวันเหมือนกัน อยู่จนถึงเวทีวิสุทธิกษัตริย์ครับ หน้าสห